ก็สวัสดีอีกรอบครับของเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อันนี้ก็ ติดกับด่านชายแดนไทยบ้านผักกาดนะครับ เป็นย่านธุรกิจที่ไม่ต่อเนื่องครับ ผมถึงบอกว่า กับบ้านแหลมบ้านแหลมมันแม่ค้าเยอะกว่า แต่ว่ามันจะมีแม่ค้าฝั่งเขมรเป็นส่วนมาก เนี่ยเขากระจายกระจัดกระจายออกมา ไม่รวมตัว แล้วก็เมื่อเช้าเห็น รถมะม่วงที่นำเข้าขนเข้าจากทางจังหวัดไพลินเข้ามาประเทศไทยนี่แหละครับ ผมเข้าใจมาส่งลงนี่เพื่อส่งออกต่ออีกทีหนึ่ง เพราะมะม่วงเกรดนี้เมืองไทยไม่น่าจะนิยมกินมัน ไม่ใช่น้ำดอกไม้แล้วก็ไม่ใช่มะม่วงแก้วมันเป็นพันธุ์อะไรของเขาก็ไม่รู้ ผมก็งงๆอยู่ แล้วเมื่อเช้าผมเข้าไปเดินตลาด ในเมืองพรมครับ จังหวัดไพลินปลาดุกก็แปลกครับปลาดุกตัวสั้นตัวสั้นอ้วนๆเป็นคนละปลาดุกคนละพันธุ์กับทางบ้านเนี่ยผมนึกว่ามีแต่ปลาดุกรัสเซียกับปลาดุก ที่ธรรมดาก็ กลายเป็นว่ายังมีปลาดุกแปลกๆอยู่ แล้วก็ถาม จุดนี้ขายของไม่แพงนะครับไม่แพง ต่างกับชายแดนไทยจุดอื่น อย่าง แตงโม ตอร์ปิโดลูกละ25 บาทก็ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ๆแดงๆแล้วก็ ที่เห็นถามปลาดุกเขาก็โลละ70 บาทเองที่แม่ค้าตลาดเมื่อเช้าถามมาก็ราคาไม่แพง เมื่อเช้าเดินไปตลาด ไกลมากพอดีไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเคยไปทำงานที่ไทย ขายของข้างทางถามเขาเลยพาขี่รถไปส่งผมก็บอกว่า คนใจดีเขาใจดีนะครับเขาไม่เอาตังค์ด้วยเดินไปส่งพาขี่รถขับไปส่งตลาด ผม ว่าก็ คนก็เป็น friendly ก็เป็นมิตรเหมือนกันแต่ว่ามันคุยภาษา กันไม่รู้เรื่องเท่านั้นเอง ก็ผมถึงบอกว่าลาวเป็นมิตรกับคนไทยมากที่สุดในทางการสื่อสารเพราะมันคุยกันรู้เรื่องโดย พื้นฐานคนลาวเขาก็บอกว่า น่าจะ เป็นประเทศที่เป็นมิตรกับ ต่างประเทศนะคนดีคนชั่วก็มีทุกประเทศครับคนไทยก็มีครับ คนทุกประเทศก็มี ก็อย่าไปเหมารวมเขตบางทีก็น่าเห็นใจเขานะครับเห็นคนเขมร เขา เป็นน่าจะเป็นแบบ หนักกว่าคนไทยในด้านของรวยกระจุกอยู่กับที่จนกระจายเกือบทั่วประเทศ ส่วนต่างน่าจะเยอะกว่าประเทศไทยอยู่ก็ทุกประเทศก็มีคนจนคนรวยไม่ เหมือนกันครับแต่ทางเขมรคนด้อยโอกาสกว่าของเรามันเยอะกว่าเห็นคนจนแล้วก็จนแบบ ลาบแบบ เหมือนกับรัฐบาลไม่ให้โอกาสไม่ให้เกิดเลย ไอ้คนจนก็จนคนรวยก็รวยประมาณนั้นเลยครับ ก็เหมือนกันกับคนไทยแหละ ผมไม่รู้นะ คนไทย อยู่ที่คนด้วยเหมือนกัน บางทีโอกาสมันก็เยอะเลยครับ อย่างเงี้ย อย่างผมมองเงี้ย ผมก็เห็นว่าเงินมันลอยอยู่ในอากาศ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาได้ไม่เอาได้ ถามว่า อันนี้ผมมาคาสิโนไม่ต้องอ่านว่าผมจะไปเอาที่คาสิโนนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่รับสมัครงานไม่ทำงาน ไม่ชอบเป็นลูกจ้าง ก็เริ่มจากอย่างนี้ก็ได้ เริ่มจากน้อยไปหามาก การค้าขายมันก็มีความเสี่ยงก็ศึกษาเอาถ้าอย่างผม เลือกผมก็คงจะขายกาแฟ เพราะเป็นสินค้าประเภทเดียวที่ไม่เสียครับ ถ้าจะเอาแบบแรงงานขั้นต่ำนี้ได้แน่ๆสำหรับแดดเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ยร้อนมากครับ แต่ถ้าคนคุ้นเคยละ ก็เป็นเรื่องปกติ เหมือนผมขายกาแฟเมื่อก่อนนี่ ก็ชินนะครับ ผมก็ว่าร้อนชาวบ้านมองออกมาก็ว่าร้อนขนาดผม วันหยุดที่ผมไม่ขายกาแฟ ผมออกไปข้างนอก ผมยืนอยู่ป้ายรถเมล์ มองออกมามันร้อนมากอย่างนั้นนะเป็นประมาณนั้นเอาคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ด่านชายแดนบ้านผักกาดก็สิ้นสุดแค่นี้ครับ แม่ค้าน้ำแข็งถุงเท่าไหร่
ถุงละ15ค่ะ
นี่ถุงละ15ได้เยอะครับ เขาขายกระสอบละเท่าไหร่ที่นี่
กระสอบ70 บาท
โอ้ยทำไมกระสอบแพงแท้
เป็นกระสอบ แล้วมันใหญ่กว่านี้
เออรู้ครับ ผมก็ส่งน้ำแข็ง ผมก็เลยอยากรู้ราคาครับ นะครับ15 บาทได้เยอะอยู่ <laughs> แต่กระสอบบอก70 บาท ถ้ากระสอบเท่ากันนี่ อันนี้ได้ถูก